นี่ ขั้นตอนการทำแขน ตอนการผลิตก็เป็นเหล็กแบบนี้เลย ขั้นตอนที่สองก็นี่เลยครับ mark เจาะรูนี่ผมจะมีเครื่องเจาะ เจ็ดบอสนะ อืม เจาะรูใหญ่ๆแบบคมๆแป๊บเดียวเลยนี่ นี่นะครับ อันนี้ขั้นตอนที่สองต่อไปขั้นตอนที่สาม นี่นะครับขั้นตอนที่สามก็ทำการ เว้า นี่เว้าของผมจะเป็นเครื่องเอ่อใช้แก๊สนะครับ ตัดเว้าตามแบบที่เรากำหนดไว้เลยนะ ไปดูขั้นตอนสุดท้ายกัน นี่ครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็เชื่อม นี่เชื่อมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดัดกัน ไปดัด งอคนละข้าง ครับหลังจากที่เราดัดเสร็จเรียบร้อยหน้าตาจะประมาณนี้ นี่ เราใช้เครื่องใหญ่ดัดเลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับ แขนรถไถเราก็มีวิธีทำประมาณนี้ สวัสดีครับ ถ้าได้หาใช้แจ้งมานะจ๊ะ สวัสดีจ้า